เบิ่งก่อน โอ้ยปลาอะไรโอ้ปลาดุกครับปลาดุก เป็นปลาดุกใหม่พี่น้อง พี่น้องครับผม ใหญ่เลยครับใหญ่เลย เอา ตัวบักใหญ่เลย โอ้ปลาคอ ปลาคอครับ โอ้ย ช่อนพี่น้อง ครับปลาช่อน นี่พี่น้องผม ครับก็ขอสวัสดีตอน <laughs> ค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะตอนค่ำๆตอนฝนตกลิ้นครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มื้อนี้คือเก่าคือเดิมครับมาปักเบ็ดเนาะพี่น้อง ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ฝนตกตอน ดึกๆเนาะพี่น้องน้ำขึ้นครับนี่น้ำขึ้นให้หน้าเนาะ ขึ้นครับ แต่ท่วมเขาเลยครับ อ่า ก็เลย เอ่อคิดพ่อนะตอนน้ำขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาปักเบ็ดครับผม ปักเบ็ดได้เงี้ยใส่เดียนมากพี่น้องเงี้ยใส่เดียนเนาะ ใส่เดียนก็หาง่ายครับจังหน่อยครับแต่ว่า เอ่อ บ่ได้มาตะเวนเนาะพี่น้องฝนก็เริ่มรินมาอีกแล้วครับในช่วงนี้ฝนรินเนาะนี่ครับมาครับผู้ชายขายน้ำเพิ่น
ครับผมครับผม
กำลังใส่ก่อนแล้วครับนี่
กำลังใส่เบ็ดพี่น้อง
เออ ใส่ใส่แบบใดใส่วิธีใดก็เงี้ยใส่เดียน
รอทีมงานอยู่ครับเลยใส่เด็กนี่ ใส่คำในจังหน่อย
ใส่ชิมคำแล้วพี่น้องฝนมันจังบ่หล่อนดีบ่หล่อนปานใดเนาะ <laughs> ใส่เสียบแบบใดเพิ่นเบิ่งได้ไหมโอ้นี่นี่เพิ่นสิใส่สูตรเสียบคดเนาะพี่น้องเนาะ
เสียงชื่อครับนี่นะครับนี่ เสียบโพดครับเสียบโพดพี่น้อง
อืม เอาลงต่ำลงสูงทำไดบัด
แล้วแต่ประมาณครับแล้วแต่มักครับนี่
โอ้อันนี้เพิ่นใส่ไว้แปะร้อยเนาะพี่น้องกลางน้ำไป ไปครับผม ขอเวลาปักเบ็ดแป๊บนึงครับยังค่อยรุ่นตอน ยามเนาะตอนยามนะครับ <laughs> ครับพี่น้องผมใส่เบ็ดเรียบร้อยเนาะครับย่างกลับขึ้นครับเพราะว่าเงี้ยเดียนก็ต้อง ต้องยามที่ไว้แน่เด้พี่น้องเด้ เพราะว่ามันจะอาจยันมันหล่อนเนาะ ไปพี่น้องผมย่างกลับขึ้นยามกลับขึ้นครับผม โอ้ยอยากมืดจักน้อยอยากมืดจักน้อยเอ้าโอ้หลังนี่คือเปียกเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี่คือเปียกครับผม หลังนี่เปียกเด้พี่น้องโอ้ยังปลาโอ้โอ้ปลายังเนาะครับ ปลาอะไรเนาะครับเนาะปลานี่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ นวดนวดแล้วพี่น้องนวดแล้วครับ เบิ่งก่อนครับเบิ่งก่อน โอ้ยปลาอะไรโอ้ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกปลาดุกใหม่ ฝนตกแห้งพี่น้องอาศัยน้ำลวดฝายเนาะพี่น้องเนาะ น้ำขึ้นฝายครับฝาย ฝายยังครับผม เปียกเลยครับโอ้ยปลาอะไรโอ้ยปลาสะแงงพี่น้อง ต้องป้องกันพี่น้อง โอ้ยเกียง เอาอีกแล้วพี่น้อง เป็นปลาดุกใหม่พี่น้อง ใหม่แค่ว่าตัวงามเลยเนี่ย ตัวงามเลยพี่น้องสองตัวปนแล้วครับ โอ้หลังนี่พี่น้องผม ปลาดุกเก่าครับป่านนี้ปลาดุกเก่า พี่น้องพี่น้องครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผม ใหญ่เลยครับใหญ่เลย เอา ตัวแบบใหญ่เลยพี่น้องสวยๆเลยครับ สวยๆเลยพี่น้อง นี่จังมันของเก่าครับ ของใหม่ปลาดุกใหม่บางหัน นี่ปลาดุกเก่าพี่น้องผม สวยๆเลยครับ มาเสื่อมหน่อยหล่อนมันพี่น้องเบื้องหลังนี่พี่น้องผม โอ้ครับผม ปลาช่อนอุ้ย พี่น้องผม ทำไมกินเล็บจัง สรุปสรุปผลครับพี่น้องรอบยางกลับครับ สรุปผลรอบยางกลับเนาะพี่น้องเนาะ แบบ ปลาดุกน้อยสองตัวครับสองสามตัว แต่ว่าเจอของเก่าตัวหนึ่งครับผม ของเก่าครับ นี่ครับผม ขังไว้ปลาปลาไว้ก่อนพี่น้อง ปลาไว้ก่อนตั้งไปล่อมืออีกนะครับเนาะ ช่อนครับช่อน นี่โอ้ ปลาดุกไม้เด่นเนาะ
โอ้ โห
มันปลาดุกไม้วะ เบิ่ง
จักแล้วบ่ได้เห็นอยู่
ปลาดุกไม้
เห็นโตก็แน่
ผมว่าเบิ่ง
<laughs>
เห็นไหม เนาะ
มันไม่มันสิบ่เหลี่ยมอยู่บ่
โอ้ก็ไม่ละนี่
<laughs>
สีไม่ไม่ละ
โอ้คือคือเป็นมีดกสองดกสามดกแท
โอ้้มีแน่อยู่
คักแท้คักแท้
โอ้ย อย่าดิ้นหลายลูกเลย จับปลาขัง
โอ้จักดกเมื่อกี้นี่
สามน้อยๆ
มึย เป็นอ้อเหยาะเลยตัวนี้
อย่าว่าเป็นมวยเด้บ่ได้ซ้อมมวยบ่ได้ฝึกมวยมาเด้
<laughs> โอ้ยผมมีอย่างเลยครับผมมาท่อนเลย
เอาพี่น้องขังปลาไว้ก่อนครับ ขังปลาไว้จักหน่อยจังไปยามอีกเนาะพี่น้องเนาะมันจากหล่อนดูครับมันเมียเดียนน้ำไหมเนาะ ไปครับขังปลาก่อนครับผม ไปครับพี่น้องยามเบ็ดอีกจักเที่ยวครับ หลังจากย่างกลับมาเนาะ ไปเบ็ดอยู่ไสเนี่ยอยู่นี่
ใช่ละฮะ
โอ้นี่ดิหลังอยู่บ่ร้อนบ่ร้อน
โอ้บ่ร้อนบ่ร้อนบ่ร้อนครับ
เอ้าอุ้ยหลังนั่นปลายังไงนะ
หึ ปลายังครับคือสีบุ
มึงดูมึงดูอุ้ยดึงนู่นรวดโอ้ยเอาพี่น้องผมบัดนี้ปลาดปลาดุก
ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกครั้บบ้านนี้โอ้ย
โอ อยู่ใส่ขายน้ำทำงานแล้วครับบัดนี้ทำงานแล้ว
สวยๆงามครับพี่น้องบ้านนี้
ปลาดตัว
อ้าตัวปลาดุก โอ้
โอ้ได้ตัวสวยแถววะ
สวยๆงามพี่น้อง
คนน่ะโอ้
เดี๋ยวล่ะ
หาชม
เบิ่งรถตัวสงสัยรถพี่น้องนี่ เอามาแล้วครับมาแล้วบ้านนี้
โอ้คักแล้วเพิ่นเห็นหนวดแล้วครับ
เห็นหมดแล้วครับ
ไปครับพี่น้องผม ไปรอเบิ่งเบ็ดไทเฮาครับไปรอเบิ่ง
รุ่นครับ รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่นต่อไปครับ
เฮ้ยหลังหนึ่งแม่นเอาบ่นี่ อีหลีจนแม่นวะ
บ่บ่
แม่นแม่คือหมู่หมู่แม่ นี่ดิหลังหนึ่ง แม่นแม่แม่นบ่
บ่หมู
โอ้ ชื่อหญ้าตายแม่นบ่
เออนั่นละเด็ดนี่นั่น
มันหมู่เด้อล่ะ
ที่ไหนเห็น
อืมเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไปพี่น้องครับ หลังนี่คือหมูพี่น้อง ปลาบ่ อืมอืม ปลาช่อนพี่น้อง ช่อนครับ อืมตัวไหนก็มีแต่ตัวกินเล็กๆเนาะ กินเล็กพี่น้อง ใส่วิธีปุ้นเอาเลยครับ ตัวน้อยพุ่นเนาะบ่บ่อยากกัดเย็นนะครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ ไปครับผม หลังต่อไป หลังนี้หัวเปียกพี่น้อง ปลาช่อนครับปลาช่อน นี่พี่น้องผม ช่อนกำลังงามๆพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่ครับ กำลังสวยๆเลย พี่น้องผม อยาก อยากเข้ามาตั้งโดนเนาะพี่น้องเนาะ อยากไปควรหน่อยสองสามตัวครับผม ไปครับยาม กับยางเมื่อพักผ่อนครับผม เพียงไหนได้อยู่บ่
บ่พอ
โอ้ยสมบายข้าหลายจนถอดเกือบยางเนาะ
ยังพอ
มันแม่หัวคือเปียกมึงดูมีปลาอยู่บ่
ลุกพี่น้องลุกลุกครับลุกลุกอ่า
โอ้ หลังหลังเก่าตัวนี้แหม
หลังเก่าอีกบ่พอ
อืม
โอ้
โอ้หลังเก่าเพิ่นเอาบางยานี่พี่น้อง
คือหมานแท้พี่น้องเบ็ดหลังนี่บาดนี่
อืม คุณน่ะตัวบ่งามเลย
งามเลยพี่น้อง
เอ้ย ปุ่นถุงผ้าเพิ่นก็ได้ประดิษฐ์เอง <laughs> ประดิษฐ์มาบางยานี่นะ
พี่น้องยาพี่น้องเอ้ยทงไพ่ไปเลย้
โอ ย
เพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่เด้พี่น้องมันจังมันทงไพ่เพิ่นว่า
ได้บ่หั่น
ได้ ปลาสะแงงเหรอพ่อ ปลามีแต่ปลาน้อยครับปลาสะแงงปลาเสี่ยมครับ
อืม ไปบ่ได้คือกันแล้วนี่ คนน้อยสองสามตัว
โอ้
<laughs> อืมบ่หมานปานใด พี่น้องสรุปผลครับผมรอบไปยามอีกเที่ยสองเนาะ ข้อน้อยมีแต่ปลาน้อยครับผมปลาน้อยปลามุน ข้อน้อย นี่ปลาเสี่ยม
โอ้ตายแล้ว
ปลาเสี่ยมปลาเสียแง่งนั่น
อืม โอ้ใครอยู่ซั่น
ใช่บ่
คุ้มค่าเสียบเมียอยู่ดอก
ถือว่าโอเคเห็นบ่
อืมหลังละโตก็เอาไปหยัง
เฮ้ยหลังละตัวก็เอาแล้วเนาะเวียดสามสิบหลังก็สามสิบตัวคนเด้อ
เออปลาหยังก็เอาตัวหลังละโตปานนั้น
ข้อก็น้อยพี่น้องข้อไม่ ข้อไม่ข้อเก่า โอ้ย ตายเบิดละ
ไม่รู้ว่ามีเพิ่มเติมเลยติ
อืมเพิ่มเติม ตายตายพี่น้อง
ครับเดี๋ยวเบิ่ง รอเบิ่งอีกเกี่ยวเนาะครับเนาะ มาว่ากัน กู้หรือสิเอาไว้ <laughs> แต่ว่าส่วนมากเบ็ดเมียสิใส่เดือนเอาไว้บ่เป็นนะครับ
เอาไว้บ่ได้
มีแต่หล่อนครับผม
หลอนดู หางปลาไว้พี่น้อง ครับผม ยามเบ็ดได้เที่ยวหนึ่ง ก็สิได้กู้ครับถอนสมอเนาะ ถอนสมอ กลับพักผ่อนบ้านครับมัน มามาจอบน้ำขึ้นล่องเบิงครับผมใส่เหยื่อเดียนเนาะ ไปครับผม รอเบิง รอบกู้น้ำกันครับเป็นตะหมานบ่ครับมัน หลังนี่คือหมกแต่พี่น้อง นะครับอีป่าวะเนาะ หมกแท้ครับหมกแท้ พี่น้อง สวยพี่น้องตัวนี้ รอบกู้ครับ กู้เมื่อบ้านครับพี่น้อง อย่าเบ็ดเที่ยวเดียวเนาะ ก็กู้เลยครับ ไปครับ เชื่อมไปยังก็ได้ จักถ้วยนี่ครับ พี่น้องผมสำหรับมื้อนี้ใส่เงียสีกระเดียนน้ำขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำขึ้นน้ำหลากพี่น้อง กับทำว่ามาจอบเนาะพี่น้อง ขอฝากคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายทิศเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะพี่น้อง อิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ เบิ่งทีมงานพี่น้องได้บ่ ใช้ผลงาน
นี่ไงก็คนนั่งก็ได้
คือเบาส่งคอยแต่เป็นตะบ่หมานแท้
หือ
โอ้
บ่เว้าแห้งได้พอ
บ่เบาแห้งแม่นบ่
แม่น
โธ่
คนขายน้ำเพิ่นบ่ค่อยเว้าแห้งนะครับเพิ่นืสิค่อย
อ มเอ้า ได้ฮอดปลานิ่นตัวนี้แหม
ปานนี้ครับ
โอ้โห มันออกสาเพิ่นบ่
นี่ <laughs>
ปลา กาเนาะ
ปลากาครับปลากาปลาเสี่ยมครับปลาดุก้
อืม โอ
ดุก
ถือว่ามันดอกปลาดุกเด็กตัวสาม
ดุกสามบ่พี่น้อง
สามหรือสี่
สามครับสาม
โอ้
ปลาเสี่ยมปลาแง่งโอ้ ได้หมกอยู่ครับปลาแง่งปลาเสี่ยมก็ได้
คักคักคัก
หรือว่าใครอยู่ครับมาจอบมาจอบมื้อนี้ เพิ่นว่าน้ำขึ้นว่าคักก็เลยมาจอบ
เดี๋ยวคำว่าคักเนี่ยเนาะพี่น้องได้ไปมาเนาะ ไปครับผมแต่งของกลับบ้านครับ